สวัสดียามเย็นครับพี่น้อง นี่มาแวะเบิ่งหมายอ่างของแปด อุปสรรคคือเก่าพี่น้องหมายอันใดก็เลย บ่วานเขา กะรถเกี่ยวเขา มางวดนี้ สูบน้ำครับพี่น้อง ผมใส่ไปหันพี่น้อง เสาเดิมเนี่ยครับมาในก็ใส่เสานั่นแหละมาจอบเบิ่งว่าสิมีได้ยินเสียงอ่างบ่ครับเอา เขารวมอีหลีบ่พี่น้อง มันจะใส่ <laughs> นกเขารวมอีหลีพี่น้อง ใส่ขึ้นว่าสิมาย่างพังไม้อ่างว่าสิมาใส่นี่แหละเพิ่นสูบน้ำผมก็เลยบ่ได้ใส่ บรรยากาศยามเย็นครับพี่น้องคลองแปด อยู่ยังงามพี่น้องเอ้ยเขียวเขาเฮ้ยเขาเขียวพี่น้อง เขาเขียว บรรยากาศยามเย็นครับพี่น้องคลองแปด ยามเย็นยามเย็น ครับพี่น้อง กล่องก็ว่าเลยกล่องซูมมาพี่น้อง ดูต้นไม้ต้นนี้พี่น้อง หัวเสานะ อ่างตัวนี้นี่โอ้ยอมนะพี่น้องเอ้ยอาจารย์สว่างตบรถตะโลดนั่นแหละ มาวนหลายรอบบ่ทันเขาบ่ทันได้อยู่พี่น้อง เสียงดีเด้ตัวนี้เสียงกลางๆใสๆพี่น้อง เมื่อนี้อัดกับนกต่อฉันอยู่ เกือบชั่วโมง บ่ยอมเข้าบ่เนี่ยก็เลยไล่ออกพากันหนีซื่อพี่น้อง ที่คำถิ่ม โอ้อยู่ไกลเลยผมก็บ่เห็นดอกจักติดบ่ทันติด ขึ้นหัวเสาบ่พี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวจังไดผมถ่ายเบิ่งให้เบิ่งอีกทีครับ ผมก็บ่เห็นมันมืด เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้ว จักมันเขาไฟเขายังโดดบ่ ผมก็ขากลม เบิ่งโทรศัพท์อยู่เหลียวไปเบิ่งดินแนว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 เลย กลายเป็นนกเขาไฟอยู่พี่น้อง เขาไฟหลายมาหันวางเกือบ30กว่าตัวเลยเต็มอยู่เลย เขาใหญ่คือเขาไฟเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง โอ้โอ้ เขาใหญ่อยู่พี่น้องเขาใหญ่อยู่ ในตัวหมายบ่เนาะนี่เนาะ โอ้ โอ้หลุดซ้ำ อีหยังวะ โอ้ยหลุดได้จังได โอ้ยหลุด หลาย มันจะอ้อยเขาติดพะเนียดได้ กินแต่ขนพี่น้องเอ้ย ตายตายตาย ไอ้กินแต่ขนตายตายตาย โอ้หลุดปองนี่พี่น้องผมเฮ็ดพอดี คนดีได้เนาะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้อ้อยเขาได้ เกือบ40-50 นาที นี่พี่น้องสปริงมันอ่อนนี่เลยขดไม่รีเลย หลุดพี่น้อง สปริงมันอ่อนพี่น้อง มันบ่อยู่ นกดินแล้วมันหลุดหนีเลยพี่น้อง นี่ผมกะ เทศเนียดไหมผมซื้อมาไอ้ทีมงานมาพี่น้อง มาโม้ไม่แหละ ผมขดที่แรกมันอ่อนกันนี่นะ ผมมาขดไม่ก็ยังบ่อยู่สปริงมันอ่อนเกินไป ต้องไปเปลี่ยนสปริงใหม่พี่น้อง เป็นสปริงเอาการห่ม มาใส่ไหมพี่น้อง มื้อนี้ก็ งานกัน ได้ เพราะได้รุ่นพี่น้อง2 แต้มพี่น้อง นี่ก็เลยเพชรมงคลก็จัดให้2 แต้ม แต้ม3ไม่หลุดครับพี่น้องจังในคลิปนั่นแหละพี่น้อง นี่ครับเฉลยเพชรมงคลมานี่ นี่ครับผม อันนี้ เพชรมงคลก็จัดให้3 แต้มแต้ม3หลุดพี่น้องกับบรรยากาศ น้ำเย็นครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30ครับพี่น้อง เพชรมงคลผมท้ายคนนะพี่น้อง แล้วว่ามีตัวเล่นกันเลยต้องออกมาเล่นเลยพี่น้องเอ้ยมีตัวเดียวยืนหนึ่ง ในไข่ <laughs> นกไม้กับว่ากาออกไกล ท้ายคนหน่อย เอาพี่น้อง จังไดผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะครับผมตอนนี้ก็ค่ำแล้วสิกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็อยู่คลองแปดหมายอ้างนะครับ หมายอ้างคลองแปดบ่ได้ยินเสียงทำครับมาซ้อมมึงมือนี้ก็เลย เสียทั้งไหนบุ เอาพี่น้องจังไดผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ